อ่าลงลิฟต์ไปนะทุกคนนะ ลงลิฟต์ไปปึ๊บอย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเราจะขุดลิฟต์คืนด้วยนะ เออ เดี๋ยวเราต้องขุดลิฟต์คืน เพื่อที่จะ เอ่อ เอาไปใส่ตรงบ้านนู้นแทนนะครับ ทุกคนครับ เออ ไปใส่ตรงบ้านนู้นแทน เอ่อ จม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  ว่ายกลับขึ้นมานะครับ เออ ดินไม่พอก็มาขุดดินก่อนครับทุกคนครับ เริ่มจากขุดดินรอบๆต้นไม้ เอ้ย ต้นไม้ข้างล่างไม่โต เฮ้ย ระยะไม่ถึงเหรอเนี่ย อ๋อ โตอยู่ครับ ต้นนู้นโตอยู่ แต่ต้นนี้ไม่โตครับ เออ นึกว่าระยะมันไม่ถึง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมีต้นข้าวอยู่ใกล้เลยไม่โตหรือเปล่า มีผีเสื้อบินมาจากข้างบนลงมา <laughs> ลงมาข้างล่างด้วยนะเนี่ย เห็นไหม เออ มันมาแปลงดอกไม้ข้างล่างด้วยนะครับทุกคนครับ นี่เราเล่นมานี่คือเราไม่ได้แบบกินยงกินยา ให้ต้นนี้เตี้ย <laughs> โอ้โห ต้นไม้แดงต้นนี้เตี้ยมาก เออ แต่ว่าก็โอเคอ่ะ จะได้ตัดง่ายๆนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ตัดเราทิ้งไว้ตรงนั้นก่อน เราอยากจะไปบู๊ตรงนั้นจังเลยทุกคน มันนอนเรียงกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ซัดเลยดีกว่าครับทุกคนครับ ซัดเลยดีกว่า นอนหลับทับสิทธิ์ก็ต้องโดน เออ นอนหลับทับสิทธิ์ก็ต้องโดน อืม จึ๊บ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  จังหวะนี้นะครับทุกคนครับ เขาบอกว่าให้วิ่ง แล้วกระโดดตี <laughs> ไม่โดนครับทุกคนครับ เออ สูตรนี้ใช้ไม่ได้ เออ กระโดด ไม่ต้องวิ่ง กระโดดตีเลย กระโดดตีไป เออ ได้อยู่นะครับทุกคนครับ ตรงนี้เงาบั๊กครับทุกคนครับ ตรงนี้เงาบั๊ก เอาอะไรวางสักอย่างหนึ่งปุ๊บ แล้วก็ขุดขึ้นมา อ๋อ มันมีตัวอะไร อ๋อ ก็อัลปาก้า ทุกคน มีอัลปาก้า อัลปาก้าเสียงหมู เออ ไม่รู้ว่าแก้ไขหรือยัง ลองอยู่ใกล้ๆดูดิ เอ้ย มันเสียงฝีเท้ามันเปลี่ยนครับทุกคนครับ มันเป็นเสียงก๊อบแก๊บเหมือนเสียงม้านะทุกคนนะ แล้วมันไม่ร้องอูดอูดแล้วครับ เออ อัลปาก้าน่าจะได้รับการแก้ไข ไม่ให้ร้องอูดอูดนะทุกคนนะ เออ นี่ไม่ได้จะตั้งใจจะตีเอาเลเวล แต่มันเต็มบ้านเราเกินไป เดี๋ยวมันจะทำให้แหลกทุกคน เราต้องเคลียร์บ้างครับทุกคนครับ อืม มีนกกระจอกเทศอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะทุกคนนะ อือ นี่แน่ ป้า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 โอ้ยนี่มาเป็นเพียบเลยครับทุกคนครับ อือ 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 ชาร์จ เปี้ยงเขาให้ไม่โดนครับทุกคนครับ โถ่เอ้ย ไอ้ skill ดาบนี่ อือ มา มา เอาเลเวลมาแจกฉันซะ ชาร์จ เปี้ยงเขาให้ เออ แล้วมันพุ่งไปไหนเนี่ย เออ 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 โดนฟาดเลยครับทุกคนครับ โอ้โห <laughs> โอ้โห ตอนนี้พระอาทิตย์ได้ลาลับขอบฟ้าไปแล้ว แต่ว่าซองกีฮุนคนนี้เขาก็ยัง เอ่อ ขุดดินท่ามกลางสายฝนนะ โอ้นี่มันเป็นช่วงเวลาที่อันตรายมาก ฝนก็ตก และพระอาทิตย์ก็มืด เขาตัดสินใจว่ารีบกลับขึ้นไปบนบ้านดีกว่า ขืนอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วก็ ชีวิตเขาอาจจะมีอันเป็นไปก็ได้ เขาพยายามรีบวิ่ง ตรงดิ่งมาที่บ้านเขา เขาพยายามดูในตัวเขาว่ามีอะไรกินบ้างนะ ก็มีเนื้อย่างอยู่ห้าอัน เขาซัดโฮกมันเข้าไป แล้วก็มี เอ็น พี ซี วาร์ปมาเกิดอยู่ใกล้ๆเขาเพื่อส่องแสงสว่างให้กับเขา โอ้ เจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้ มันกินตังเหลือเกินนะ เขาก็บ่นแล้วเขาก็เดินหนีจากมันไป เขาก็พยายามจะขึ้นลิฟต์ อันรวดเร็วของเขาขึ้นมานะครับทุกคนครับ โอ้โห นี่มันพุ่งปรี๊ดปราดเหลือเกิน และในที่สุดเขาก็มาถึงบ้านอันแสนสุขของเขา เตียงนอนอุ่นๆท่ามกลางสายฝน นอนตากฝน เออ มันช่างทำให้เขารู้สึกดีเหลือเกินนะ และเมื่อเวลาเช้ามาถึงแต่ว่าพายุยังกระหน่ำ เขาก็ยังต้องออกไปผจญภัยต่อไป ตอนนี้ในตัวเขามีของเยอะมาก เขาพยายามจะเอาของไปเก็บไว้ในตู้ก่อน เขาเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าถ้าเขาไม่เก็บของไว้ในตู้ เขาจะเก็บอะไรไม่ได้อีก เมื่อเขาเก็บของใส่ในตู้เสร็จแล้ว อะไรวะเนี่ย อยู่ดีๆเขาก็เอาเอ่อ อ๋อ มันไปติด เอ่อ ต้น อ้อย เออ เก็บหินไว้นะครับทุกคนครับ เขาก็เอาของที่เขาเตรียมมานั้นเก็บยัดยัดยัดลงไปในกล่องเก็บของเพื่อความปลอดภัยและเขาจะได้มั่นใจว่า เอ่อ ของของเขานั้นจะไม่หายไปไหน อืม เมื่อเขาพอใจแล้ว โอ้ เรามีหินเรืองแสงตรงนี้ด้วย สี่สิบห้า อันนะ เรามีน้อยต้องใช้สอยประหยัด เขาบอกกับตัวเอง แล้วก็บอกกับผู้ชมด้วย ทันใดนั้นเขาก็ พยายามจะไต่ขึ้นไปบน เอ่อ วิหารลอยฟ้าที่เขากำลังสร้างอยู่ เขาจะทำมันสำเร็จหรือไม่ เขาจะทำมันสำเร็จหรือไม่ โอ้ ไม่น่าเชื่อเลย เขาสามารถไต่ขึ้นมาได้ บันไดวนแบบนี้ไม่ดูไม่ไม่ค่อยปลอดภัยเลยนะเขาบอกกับตัวเองว่า ถ้าฉันจะทำแล้วก็ ฉันจะทำเป็น บันไดไต่ขึ้นจะดีกว่า เออ โอ้ยมีไก่ไก่แดง มาเกิดอยู่ในบนเกาะของเขา โอ้ มันดูน่ารักมาก แต่ว่า เขาต้องเอาดินนั้นไปเอ่อเติมนะทุกคนนะ บ้านของเขาให้สมบูรณ์แบบเสียก่อน อืม จึ๊บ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  จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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 โอ้เยี่ยมไปเลยนะตอนนี้บ้านเขาก็ มีดินอยู่รอบๆอยู่สองชั้นแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวที่เหลือเราค่อยเอ่อมาดูว่าเราจะปูอะไรนะเอาสักสามชั้นก็ได้ สักสามชั้นก็ได้ อืมหนึ่งสองสามจึ๊บ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามจึ๊บ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามจึ๊บหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด และอันนี้คือหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม จึ๊บหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอ้าไม่พอ ขาดไปอีกสองบล็อก <coughs> ถือว่าโอเคละถือว่าโอเคละเออใช้ได้ใช้ได้ทุกคน อืม เราไปตามหา warp ก่อนดีกว่าครับเออเราจะได้แบบ ไปขุดเอาไอ้ steel นะทุกคนนะเอามาใส่นะครับ ตอนนี้บ้านเราเริ่มมีของมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนที่เราสำรวจ map <laughs> จำได้ไหมพี่จำได้ว่ามันมีแบบ เอ่อ ป่าไผ่อ่ะเออมันมีป่าไผ่อยู่แถวนั้นมันจะมี warp อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งไปทางทิศใต้ดูแล้วกันนะครับทุกคนครับแบบใต้รัวๆนะ ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับโอ้ยดูดูดูท่าว่ายน้ำลงน้ำตกครับทุกคนครับเอ้ยเท่ว่ะเท่เท่ แล้วตอนนี้ซองกีฮุนก็ได้ว่ายน้ำนะทุกคนนะลงมาจากน้ำตกหน้าบ้านเขาเพื่อที่จะออกเดินทางต่อ เขาดูแผนที่แล้วก็หันหน้าไปทางทิศใต้นะทุกคนนะก็คือหันไปข้างล่างนั่นเองครับถ้าทุกคนดูแผนที่มุมขวานะพี่จะหันหน้าไปทางข้างล่างแล้วพี่ก็วิ่งตรงไปนะ ดูซิว่ามันจะพาพี่ไปถึงที่ไหนนะครับทุกคนครับ พี่เจอกับ monster หนึ่งตัวนะครับทุกคนครับพี่ได้ปราบ monster ไปแล้วหนึ่งตัวอุ้ยอุ้ยทำไม monster มันไม่หลับ มันไม่หลับไม่นอนเออเออ เออ เออมันลุมพี่ครับทุกคนครับเออแดดออกมาละ ไม่ได้ของดีอะไรเลยนะฆ่าเจ้า monster พวกเนี้ย เออ ไต่ไปซะ ดูซิว่าแถวนี้มีอะไรบ้างนะครับมีแรดอยู่หนึ่งตัวนะครับ ผมพยายามเดินตามทางไปเรื่อยๆ เราเจอกับต้น dragon claw นะครับทุกคนครับเราเก็บไปด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาไปขยายพันธุ์ที่บ้านเรา ต้นไม้นี้อาจจะมีประโยชน์ในสักวันหนึ่งก็ได้นะนี่มันเป็นหญ้านะครับ ที่นี่มีผึ้งเยอะแยะมากมายนะเพราะว่ามันคือสวนผึ้ง เอ่อตอนนี้เราอยู่ที่ ราชบุรีนะเอ่อสวนผึ้งราชบุรีนะครับทุกคนครับ เราก็เลยพบเจอกับผึ้งบินมากมายแล้วก็แต่ว่าที่นี่ยังไม่มีแกะแต่ว่ามีอัลปาก้าแทนนะ <laughs> มีอัลปาก้าอยู่ตรงนู้นหนึ่งตัวแล้วเราก็เจอข้าวแล้วครับทุกคนครับเออ เก็บข้าวไปครับทุกคนครับ ปรากฏว่าที่นี่นั้น เต็มไปด้วยต้นข้าว ที่เราจะเอาไปใช้เป็นต้นพันธุ์นะทุกคนนะเป็นกล้าที่จะไปเพาะพันธุ์ต่อไป เพื่อที่จะทำนาข้าวกินได้ ผมว่ายน้ำข้ามมาหาเจ้าอัลปาก้า เพื่อที่จะดูว่า มันจะมอบอะไรให้กับเราได้บ้าง เจ้าอัลปาก้าเดินหนีผมไป แต่มันไม่ร้องเสียงอะไร ตอนนี้เสียงหมูอุดๆของเจ้าอัลปาก้านั้นมันถูกโดนเอาออกไปแล้ว ทำให้ตอนนี้มันได้ยินเป็นเสียงเดินตึกตักตึกตักตึกตักแทน ผมกระโดดขึ้นมาแล้วก็พบว่าโอ้ป่าต้นไม้แดงนั้นอยู่ติดกัน กับป่าซากุระเลยนะ ผมพยายามจะเดินไปที่โล่งๆเพื่อที่จะมองหาวาร์ป จริงๆแล้วเขาบอกว่าควรจะดูในแผนที่มันโชว์ในแผนที่พี่เออ พี่ก็ลืมไปเลยนะทุกคนนะเราจะเดินหาทำไมในเมื่อเรากดแผนที่ดูได้ แต่ปรากฏว่าพอผมกดดูแผนที่แล้วก็ยังไม่พบแต่เห็นมีเหลืองๆอยู่ตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เราจะลองวิ่งไปดูนะทุกคนนะ โอ้แต่มีเหลืองๆหลายอันไม่ต้องวิ่งไปแล้วน้ำผึ้งแน่นอนมันคือน้ำผึ้งแน่นอน เออเวลาเราวิ่งไปทางทิศใต้ต่อครับทุกคนครับ ลงใต้ไปเรื่อยๆนะพี่จะลงใต้ไปเรื่อยๆจนกว่าพี่จะเจอกับอีเหนาและสาวงามแห่งเมืองใต้นะทุกคนนะ ซองกีฮุนเห็นแสงสว่างรำไรนะแต่ว่า เขากลับพบว่ามันอยู่ท่ามกลางป่าดงดิบ ตอนนี้เขาได้เดินทางมาถึงป่าดงดิบแล้วเขาก็เตรียมอาวุธมาให้พร้อมที่นี่มันช่างอันตรายนะเขาเดินตามแสงไฟไปแล้วก็พบว่าเอ้า นี่มันแสงไฟที่เราเคยมาปักไว้นี่หว่า ปะโถเอ้ยนี่มันทางตัน แย่แล้วนะเขาถูกล้อมรอบไปด้วยสัตว์ประหลาดและเขาพยายามจะสู้กับมันเพื่อเอาชีวิตรอด ในที่สุดเขาก็ พยายามจะหนีออกมาจากที่นี่นะ ตอนแรกเขานึกว่าแสงสว่างนี้จะนำทางเขาไปยังวับแต่ไม่ใช่เลยมาเต็มไปด้วยปีศาจ เออ วิ่งหลบดีกว่า ซองกีฮุนพยายามที่จะหลบเลี่ยงเจ้าปีศาจที่อ๋อเจอแล้วทุกคนในที่สุดเขาก็มองเห็นแสงไฟครับทุกคนครับ อ๋อ เราเจอวาร์ปแล้วนะทุกคนนะในที่สุดเขาก็เจอวาร์ปอันหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางป่าสีทองนะครับทุกคนครับโอ้ นี่แหละคือสิ่งที่เขาตามหาเขารำพึงกับตัวเองนะ ก็คือเห็ดที่มันขึ้นอยู่บนวาร์ปนั่นเองนะครับโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะต้องขุดเอาไอ้เหล็กพวกนี้ไปให้หมด เขาบอกกับตัวเองแล้วก็รีบขุดทันทีเลยนะครับทุกคนครับก่อนที่เจ้าปีศาจพวกนี้ จะมาทำร้ายเขา อืม แต่ว่าจังหวะนั้นมันมีต้นไม้ที่มันงอกอยู่ข้างบนวาร์ปเขาก็เลยต้องปีนขึ้นมาตัดต้นไม้พวกนี้ก่อนเออเพื่อไม่ให้มันเสียเปล่านะครับบอกกับตัวเองเอาไว้ แต่ต้นไม้พวกนี้มันสูงมาก แม้ว่าเขาจะยืนบนวาร์ปแล้วเขาก็ยังไม่สามารถตัดมันได้ทุกกิ่งเลยนะครับทุกคนครับ และเจ้าปีศาจก็มาอิสรารุสลายโยอยู่ข้างล่างนะทุกคนนะ มันไม่คิดจะให้เราฟาร์มได้อย่างสะดวกพหลโยธินเลยหรือไงฮะ โอ้เราเก็บดินไว้ที่บ้านจนหมดทุกคนทำให้ไม่มีดินติดตัวมันเลยนะ ซองคิฮุนตัดสินใจ เอ่อเอาก้อนหินนี่แหละมา เออ วางต่อกันไอ้นี่ เฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่มันวอนเฮ้ยไอ้นี่มันวอนเฮ้ยมันกระโดดขึ้นมาหาเราโอ้โหมันขึ้นมาจนถึงเกือบจะถึงเราละ เอาสิเออ แม่ ฉันไม่ได้อยากจะฆ่านายหรอกนะแต่นายดันขึ้นมาหาที่ตายเองอะเพื่อน อืม ตอนนี้ซองคิฮุนก็เลยเอ่อสามารถ ต่อหินนะทุกคนนะเออขึ้นมาข้างบนนะครับเพื่อที่จะมาฟาร์มอ่ากิ่งไม้ เออมาตั้งไกลเพื่อมาฟาร์มกิ่งไม้ก่อน โป๊ะเขาให้โป๊ะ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 ไม่รู้ว่าผลมันหน้าตาเป็นยังไงต้นเนี้ย หวังว่าที่เหลือก็คงช่างมันแล้วครับทุกคนครับอ่ะขุดลงไปแล้วครับทุกคนครับ ต่อไปก็จะเป็นการเอ่อ ขุดฟาร์มเอาเหล็ก steel นะทุกคนนะรอบๆนะครับให้ทั่วนะทุกคนนะ บางก้อนก็จะขุดช้านิดนึงนะเนี่ยมันแข็งครับทุกคนครับ เออบางก้อนก็จะขุดเร็วนิดนึงครับถ้าเป็นเอ่อ Nether Steel Deck นี่รู้สึกว่าจะขุดเร็วมากนะทุกคนนะ อืม นี่เพื่อความงามเพื่อความงามของบ้านนะเรายอมทำถึงขนาดนี้นะครับทุกคนครับเดินทางมาไกลแสนไกลเพื่อที่จะมาขุดสิ่งนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวเราขุดเอา warp ไปด้วยเลยทุกคนเออจะได้ warp ไปวางอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเราแบบไม่รู้ว่าเราจะมีไอ้ก้อนพลังงานเพียงพอหรือเปล่าในบ้านเก่าเรามีก้อนพลังงานเหลืออยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคนครับเพื่อที่จะมาจุด warp ให้มันทำงานนะนะทุกคนนะ ตอนนี้ stamina ของเขาไม่เพียงพอที่จะขุด warp นี้กลับไปให้ได้หมดเขาจึงต้อง กินเอ่อเนื้อเน่านะทุกคนนะกินเนื้อมนุษย์ เออทำให้ เขานั้นท้องเสียเป็นอย่างมากนะเขาต้องขุดไปแล้วก็อึไปด้วยนะทุกคนนะ เออตอนนี้เราต้องมาลุ้นกันว่า อุปกรณ์ของเขานั้นจะแตกก่อนที่เราจะขุดของเสร็จหรือว่า เออเราจะต้องกลับมาที่นี่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซองกีฮุนเขากินเนื้อไปแล้วก็ขุดไปจนกระทั่งตอนนี้ เอ่อตะวันนั้นกำลังจะลับขอบฟ้าอีกครั้งหนึ่ง และเขากำลังจะขุดเอ่อ แท่นปรมาณูนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับโอ้ไม่น่าเชื่อว่าเขาขุดเอา เหล็กที่สวยงามนี้นะทุกคนนะมาได้จนหมดนะครับแต่ว่า เราต้องการพื้นที่ในกระเป๋าอีกสองช่องเพื่อจะเอาไอ้สองอย่างนี้กลับไปด้วย เออ เราจะไปต้องทิ้งของไว้ที่นี่นะครับทุกคนครับ กินเนื้อเน่าให้หมดดีไหม เออค่อยๆกินเนื้อเน่าไปแล้วกันนะครับทุกคนครับ ถ้ากินเนื้อเน่าหมดนี่เราก็จะได้ช่องว่างมาอีกหนึ่งช่อง อืมจะเอาทิ้งเลยก็เสียดายกระดูกนะทุกคนนะ กินกินมันไปเรายังได้กระดูกแล้วก็เราก็ได้เอ่อค่าพลังงานมาด้วยนะครับเออได้สตามิน่ามาด้วย นี่อื้อแบบเรี่ยราดเลยนะตอนเนี้ยกินไปอื้อเรี่ยราดไปนะครับทุกคนครับ ขุดเลยครับทุกคนครับ เออ ตึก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  อืม อืม อ่าเราต้องทิ้งของอย่างหนึ่งครับทุกคนครับเออ เอาเพชรทิ้ง เพ <laughs> ชรที่ได้มาจากการฆ่าลิงระหว่างทางทุกคนนะเจอลิงทุบลิงปรากฏว่าได้เพชรมานะครับเอาไม้สี่อันนี้ทิ้ง แล้วมันก็ไปเก็บอึมานะครับทุกคนครับ เอา ยกใบไม้เออเอาใบไม้ทิ้งดีกว่าไหมเอาอื้อนี่แหละทิ้งไปครับทุกคนครับเราไม่ค่อยได้ใช้หรอก ช่วงแรกเนี่ย เออโอเคทุกคนเท่ากับว่าตอนนี้เราขุดเอาวาร์ปมาได้แล้วนะครับ เออเราก็ต้องมีที่ว่างหนึ่งช่อง <laughs> เพื่อเอาใบวาร์ปออกมาไม่งั้นเราก็ต้องวิ่งกลับไปนะทุกคนนะโอ้โหแล้วบ้านอยู่ยังไกลนะทุกคนนะ ไปวาร์ปดีกว่าครับทุกคนครับ อืม นี่ <laughs> นี่รอบนี้นี่โกงบ่อยหน่อยนึงเออ บอกเลยว่าโกงบ่อยหน่อยนึงเอาลองเช็คกล่องหน่อยทุกคนเพราะว่าเราต้องการเออ ก้อนพลังงานนะครับทุกคนครับ เราอาจจะแบบทิ้งของไว้ที่นี่ได้นะทุกคนนะบ้านเก่านะครับ เออ เพราะว่าบางอย่างไม่จำเป็นต้องเอาไปด้วยนะครับทุกคนครับ สิ่งที่ต้องการตอนนี้ ของผมนั้นก็คือเจ้าก้อนพลังงานที่จะไปให้ อ่าพลังกับวาร์ปของเรา แต่ผมกลับพบว่า ที่นี่นั้น ไม่มีก้อนพลังงานเหลืออยู่เลย หรือว่าพี่เอาใส่ไอ้นี่ไว้วะ อ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้มีของอยู่ที่นี่เพียบเลย <laughs> อ้าวมันอยู่ในเซฟนั่นเองนะทุกคนนะเราต้องใช้ก้อนพลังงานสี่ก้อนนะครับ อ่ะเราใช้แค่นี้แหละเออเอาไปเท่าที่สมควรจะเอาไปนะครับทุกคนครับ แล้วก็คราฟที่นี่เลยนะครับทุกคนครับ นี่นะครับหนึ่งก้อนใช้ได้นะครับทุกคนครับเพื่อให้พลังงานกับ station นะครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวถ้าเราไปขุดไอตัว พลังงานที่อยู่ที่บ้านนะนะทุกคนนะเออ พอเราขุดแล้วมันอาจจะทำให้วาร์ปนั้นกลับมาใช้งานไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเตรียมก้อนพลังงานมาใหม่ด้วยนะครับ นี่นะครับพี่ก็ปั๊บไปนะทุกคนนะ มีรัส ปุ๊บ สามสอง หนึ่ง แล้วเราก็กลับมาที่บ้านเราได้แล้วนะครับทุกคนครับโอ้พร้อมกับข้าวของที่เยอะแยะมากมายนะ พี่ก็กดนอนหนึ่งทีนะครับทุกคนครับ อ่ะในที่สุดเราก็ฟื้นฟูพลังงานเราได้แล้วนะครับทุกคนครับเอาของที่ได้มามาเก็บไว้ที่บ้านนะครับ เออ เยี่ยมไปเลยนะครับทุกคนครับเราได้ไม้มาเยอะมาก นี่ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับทุกคนครับ อืม เดี๋ยวเราจะเอาข้าวไปปลูกนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเอาข้าวไปปลูก เก็บไม้เก็บต้นไม้ ไก่มันร้องเฮ้ยเสียงเหมือนไก่มากเลยอ่ะเออ เออไก่ร้องเหมือนไก่ ร้องเหมือนมาก จนแบบนึกว่าไก่ที่บ้านร้องเลยทีเดียว อ่ะ เราพร้อมแล้วนะครับทุกคนครับเราก็ขึ้นไปยัง บริเวณ ขอปรับมุมมองหน่อยเออไอเรายิ่งไม่เก่งปลากลัวด้วยเดี๋ยวขึ้นกระไดผิดพลาด ลงไปกองข้างล่างนี่เสร็จเลยนะครับทุกคนครับ อืม จึ๊บ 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 โอเคนะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็เอาสิ่งนี้ทุกคนนะมาแปะไว้รอบๆนะครับ โชะ โชะโชะโชะ โชะโชะ โชะ โชะโอเครอบแล้วครับทุกคนครับในที่สุดบ้านเราก็เริ่มเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนครับอืม ต่อไปเราจะหาจุดตรงกลางของบ้านก่อนเออลืมนับแบบทำสัญลักษณ์จุดตรงกลางเอาไว้นะทุกคนนะ หนึ่งสองสามสี่นะครับทุกคนครับ ด้านนี้คือหนึ่งสองสามสี่โอเคนี่มานะครับทุกคนครับตรงมาทางด้านนี้นะครับตรงตรงตรงมานะครับ อ่า ตรงกับอันนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับพี่จะขุดตรงนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นตรงกลางนะครับ คิดว่าใช่นะทุกคนนะมันต้องใช่แน่ๆนะครับมันเป็นอะไรที่พูดยากนะครับต้องให้เธอแก้นะครับ ต้องแก้หรือเปล่า อ่ะอันนี้ตรงครับทุกคนครับอันนี้ตรง อ่ะเสร็จแล้วมานับด้านนี้บ้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอันนี้นะครับ ชิปตรงนะครับทุกคนครับโอเคครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือตรงกลางครับทุกคนครับ อยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจกลางความเจ็บปวดรวดร้าวที่มี ไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชีวิตต้องมาพบจุดจบอะไรอย่างนี้ ท่านแน่ เดี๋ยวเราจะขุดลงไปหกช่องนะครับแล้วก็สร้างห้องอยู่ข้างล่างนะครับเป็นห้องสำหรับวางวาร์ปนั่นเองนะทุกคนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นมายังไงครับทุกคนครับ ไปเอาน้ำมาด้วยเออมีน้ำติดตัวอยู่ครับทุกคนครับ ดูซิว่าจะจมน้ำตายหรือเปล่าให้มันรู้กันไปนะทุกคนนะเออถ้ามันจมน้ำตายแล้วก็ให้มันรู้กันไปเลยเออ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อืม สร้างเหมือนเป็นทางขึ้นล้อมรอบตรงนี้นะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่าเสานะครับทุกคนครับใช้อะไรเป็นเสาแกรนนะครับทุกคนครับสำหรับวาร์ปนะทุกคนนะเดี๋ยวค่อยคิดแล้วค่อยทำทีหลังนะครับเอาหินใส่ไปก่อน เออหินใส่ไปก่อนแล้วก็เอาน้ำ เทลงไปนะครับทุกคนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับทุกคนครับก็คือบริเวณนี้นะครับที่เราจะเจาะออกไปด้านข้างนะครับทุกคนครับ เพื่อที่จะสร้างความสวยงามนะครับทุกคนครับ อืม เสร็จแล้วนะครับขุดลงมาหนึ่งช่องนะครับเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ อ่า ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำนะครับทุกคนครับ ขุด นำร่องน้ำไปก่อนนะครับ ท่านแน่ๆทำไมไม่ใช่ครับ เออนี่สิมันต้องใช่สิเออไม่ใช่ได้ยังไง อ่าเรียบร้อยครับทุกคนครับ ดังนั้น ขุดด้านนี้นะครับ ชึบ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 นะครับทุกคนครับ ถ้าตรงนี้เป็นน้ำตรงนี้ก็จะกลายเป็นน้ำผึ้งนะครับทุกคนครับขุดไว้รอครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำผึ้งมาหยอดนะครับ เพราะฉะนั้น รอบๆนะครับขุดเป็นทางรอบๆนะครับวนรอบนะทุกคนนะ เราจะยัดวาร์ปไว้ข้างข้างใต้ตรงนี้ทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวบริเวณบ้านข้างบนเราแบบบางทีเราอาจจะแบบตกแต่งไง เออ มันจะได้ไม่เกะกะนะครับทุกคนครับ แล้วก็ทำเป็นแบบห้องวาร์ปห้องทดลองอะไรไว้ตรงนี้แล้วกัน เวลาเราวาร์ปมาตรงนี้เราก็ไต่น้ำขึ้นไปอีกนิดนึงก็คงไม่ยากนะทุกคนนะ อืม จึ๊บจึ๊บนะครับทุกคนครับ อันนี้ขุดได้อยู่นะครับ เราไม่แน่ใจว่ามันกว้างเท่าไหร่อ่ะ กลัวขุดออกไปแล้วกลายเป็นอากาศนะครับทุกคนครับ เออ อ่ะ ขุดได้ก็ขุดไปก่อนนะครับ เดาเอา เดาเอา นี่คือ <laughs> อีเตอร์กำลังจะหมดไปอีกอันนึงละ เออ ในการสร้างบ้านนะครับ โอเค พอมีพื้นที่แล้วทุกคน เออ ขุดลึกลงไปอีกช่องนึง อันนี้ก็ขุดลึกลงไปอีกช่องนึง เพื่อที่จะขุดตรงนี้ลงไปอีกช่องนึงครับ อืม เดี๋ยวมันแบบ หัวชนไง พี่ไม่ชอบ อ่า พื้นที่แคบๆทุกคน พี่อยากได้มันแบบเพดานสูงๆนิดนึงครับ อ่ะ แตกจนได้ครับทุกคนครับ ไปเติมอีเตอร์ก่อน โอเคนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะ เออ ตอนนี้ได้เวลานะครับ สองทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวพี่ต้องไปหาอะไรกินแล้วครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า